ค่ะ
น้องกี้
กี้ค่ะ
นะฮะสวย ปากแดงแป๊ดเลย สีอะไรฮะที่ทามา
สีแดงค่ะ
สีแดงสดเลยนะฮะครับนะฮะแล้วก็เป็น พี อาร์ นะอยู่ร้านอะไรบอกได้ไหมฮะ ไม่ได้ใช่ไหมฮะต้องไปสืบเองสวยขนาดนี้ตามหาเองนะฮะแล้วมันจะเจอไหมเนี่ยฮะ
บอกไม่ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็เจอ
เดี๋ยวก็เจอใช่ไหมฮะโอเคครับนะมีชื่อต่างประเทศด้วยนะฮะซึ่งเธอที่เกิดเธอเป็นลูกครึ่งนะนะ ครึ่งผีครึ่งคนนะฮะและที่สำคัญคือมีชื่อฝรั่งด้วยนะชื่อว่าน้องขี้ขี้ครับนะฮะ
สบายใจ
อันนี้สบายใจนะวันนี้นะฮะดูพี่มาเยอะแล้วเมื่อกี้ดูเพื่อนเราเจาะแก้มมา เขาบอกว่าไม่เจ็บนะฮะเราเจาะสะดือ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะครับวันนี้เอาให้สวยสดงดงามสมกับหน้าตาเลยเนาะ
ค่ะ
นะฮะนะฮะใบหน้าใบตาเธอฮะสวยแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ทำอะไรมาเลยครับนะฮะใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรมาเลย
ว่าแล้วครับนะแบบสวยแบบธรรมชาติโอเคเอาตามเธอมาครับน้องขี้ขี้ครับนะฮะนี่สะดือสวยๆเลยครับนะ
ตายแล้ว
นี่จะใส่เกงโอลิมปิกมาเลยเนี่ยนะฮะใช่ไหม
สเปรย์ค่ะสเปรย์
อ่าละแล้วกางเกงเธอไปไหนอ๋อมันเป็นเสื้อคลุมมาโอเคครับนะการยืนยืนได้ตรงครับนะหุบขาให้เข้าครับนะฮะแสดงว่าถ้าหุบขาไม่เข้าแสดงว่าใหญ่มากนะฮะหมายถึงหมายถึงหัวเข่านะฮะ
ใช่ อ่าเข้าเลยนะคะ
ครับขอไปขอไปจิ้มนะฮะครับนะฮะ เดี๋ยวพี่จะจับน้องกี้ดูนะฮะว่าสะดือเธอเจ็บไหมนะฮะ สะดือน้องกี้ครับนะฮะผลปรากฏออกมาว่าไม่เจ็บเลย ดีไหม
ดีค่ะ
อ๋อนะฮะดีใจด้วยนะ
ไม่เจ็บแต่สั่นหมดแล้วเนี่ย
ถ้าไม่เจ็บแต่สั่นมันสั่นอยู่แล้วครับนะฮะครับนะฮะ
มืออย่าล้วงเยอะนะพี่นะ
เออใช่ใช่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแหนมันติดมาครับนะ แหนเยอะด้วยนะครับนะฮะ ครับนะฮะมาดูน้องขี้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 กันดีกว่านะครับนะว่าเธอจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะครับนะฮะครับกับ พี อาร์ สาวนะฮะ อยู่อ่าอะไรนะสื่อสารเหมือนกัน นะฮะ อินทมระเท่าไหร่
โอ้ยพี่อย่าถามเลย
<laughs> อยากเชงอยู่เธอตื่นเต้นนะถามเยอะไม่ได้เธอตื่นเต้นนะครับนะฮะเอาแบบไม่เจ็บแล้วกันนะฮะเสร็จแล้วครับขี้ๆนะฮะครับนะแค่นี้เองนะครับ โอเคสวยงามเลยนะฮะเอามาให้กล้องดูหน่อยนะครับนะฮะนี่ครับนะ โอเคสวยงามสวยงามสวยจริงๆครับนะฮะ ข้อห้ามครับขี้ๆนะฮะก็คืออย่าจับอย่าชนอย่ากระแทกนะนะฮะบริเวณที่
เอาก็ได้
ข้างล่างกระแทกได้แหมห่วงเหลือเกินห่วงเหลือเกินนะฮะแล้วก็
เอาเหรอ
อย่าเกี่ยวนะฮะตรงนี้ข้างล่างเกี่ยวได้ กินได้ทุกอย่างครับหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติไข่ผู้ชายก็ไปดูดได้นะนะฮะครับโอเคสวยงามอ่าสวยจริงๆเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพื่อนๆเราดูด้วยนะฮะครับนะฮะ
โอ้ยพุงหนูนี่นะ
อ๋อมันไม่มีพุงเลยฮะเธอมีไม่มีไม่มีไม่มีเชื่อพี่ดิพี่ผ่านมาเยอะแล้วครับนะไอ้พุงเนี่ยเจาะแน่แน่เอานะฮะดูครับดูหน้าตาเธอ
นี่สิ
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
เออร้านใคร พี่ร้านพี่แจ็ค
แจ็ค ดอสัน
เออนะฮะแหมนะฮะไม่รู้ใครนะเอ้าให้เพื่อนๆจะดูเอาบ๊ายบายสิบ๊ายบายสินะฮะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายดิบ๊ายบายดิ บรรยากาศตอนนะฮะหลังปีใหม่นะครับนะฮะกับร้าน Jack Dorson นะครับมาดูคนนี้ฮะเธอสะสวยเลยทีเดียวนะครับนะฮะ หน้าตาน่ารักครับหันหน้ามาทางนี้นะครับนะฮะชื่อว่าน้อง
ดีมค่ะ
น้อง
ดีมค่ะ
น้องดีมที่มีแต่ความฝันนะฮะไม่ใช่ความจริงนะฮะกับ มากับแฟนหนุ่มใช่ไหมอ๋อเพื่อนนะฮะเพื่อนเราได้เป็นเกย์แน่ๆเลยคงจะชอบชอบผู้หญิงเพื่อชอบผู้ชาย เออนะฮะเป็นชอบผู้ชายผู้ชายนะฮะชอบผู้หญิงนะครับนะฮะครับชื่อว่าน้องดีมครับศึกษาอยู่ที่
ไทยไทยคอนแวนต์ค่ะ
โอคอนแวนต์นะฮะหน้าตาสะสวยอายุตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
สิบหกค่ะ
สิบหกปีเองนะฮะเธอมาเจาะสะดือร้าน Jack Dorson ซึ่งเคยดูคลิปพี่มาเยอะแยะเลยทีเดียวใช่ไหมนะครับบอกว่า
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บโอ้โหนะฮะเธอการันตีอย่างนั้นเลยนะฮะมาดูว่าเธอจะเจ็บไหมนะครับนะฮะเลือกตัวนี้มาครับสะสวยเลยทีเดียวนะฮะครับนะฮะตัวนี้ครับนะฮะไม่เบาไม่เบานะฮะครับนะฮะ อ่านะฮะเห็นไหมฮะสวยสวยนะฮะครับนะฮะเหมาะสมกับใบหน้าของเธอนะครับนะฮะสาวคอนแวนต์คนนี้นะฮะดูกำลังแชทเลยครับนะฮะ อ่าเอาตามเธอมาครับนะฮะ น้องดรีมนะครับนะฮะครับ น้องดรีมผ่อนคลายนะครับนะฮะครับนะฮะ
พี่ไม่ฉีดยาชา
ไม่ฉีดยาชาทำไมฉีดจะไม่ไม่เจาะไปเลยล่ะเว้ย มีฉีดยาชาด้วยเหรอนะครับนะฮะครับมองป้าย Jack Dorson ครับนะเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีนะฮะครับนะมันจะได้ไม่ต้องเจ็บนะฮะครับ ในคลิปก็ไม่มีใครมาฉีดครับเขาไม่ฉีดกันแล้วครับจะฉีดก็เจาะไปเลยครับนะฮะครับนะ แล้วมีมียาชาฉีดได้ด้วยนะครับนะ เข้าใจยัง อืมนะครับนะฮะ ครับนะฮะน้องดีมจะบอกว่าพี่แจ๊คขาขอฉีดยาชาเลยได้ไหมฮะไม่มีครับนะฮะไม่มียาชาฉีดให้พวกเรานะครับนะมีแต่เข็มนี่แหละครับแทงเข้าไปเลยครับสบายๆครับนะฮะกับสาวสวยคนนี้ฮะพี่ทำนายไว้แล้วว่าสะดือเธอไม่เจ็บนะฮะครับกับน้องดีมครับนะฮะ สาวคอนแวนต์นะครับนะฮะมาดูกันนะครับนะฮะครับ ปีนี้อายุสิบหกแล้วครับนะฮะแค่นี้เองเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับอย่าเก่งนะฮะแค่นี้เองนะฮะแค่นี้เองครับจิ๊บจิ๊บมากเลยนะฮะอุ้ยนะฮะช่างเบาบางเลยเกิน ใช่ไหมอ่านะฮะเห็นไหมฮะขอมือหน่อยครับนะฮะไม่ใช่มือน้องดีมนะฮะมือพี่ครับนะ ข้อห้ามครับน้องดีมนะฮะอย่าชนอย่ากระแทกนะฮะนะบริเวณที่เจาะไปมันจะอักเสบมันจะไม่หายเลยครับถ้ากระแทกนะข้างล่างกระแทกได้ไหมคิดบอก ได้ใช่ไหมฮะแต่ แต่เกี่ยวนะฮะข้างล่างเกี่ยวได้ไหมเกี่ยวได้นะครับนะฮะกินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบนะฮะสวยงามดีมตรงกลางเป๊ะนะฮะไม่มีอะไรตินะครับนี่นะฮะให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมฮะสวยนะครับเห็นไหมอ่าอ่าให้ดูฮะเดี๋ยวให้เขากล้องเขาจับหน่อยอ้าวนะฮะสวยงามเลยทีเดียวครับนะฮะอ้าวนะฮะก่อนจากกันเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของสาวหน้ามนคนน่ารักคนนี้ฮะว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนจ๊ะ เออนิดหน่อยนะฮะไหวนะโอเคฮะยิ้มหวานบ๊ายบายซะโอเคครับ ครับนี่คือสาวน้อยหน้าสวยครับนะฮะ เธอติดตามพี่แจ็คมาพอสมควรนะฮะเดินทางมาจากประชาชื่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ชื่อว่าน้อง
ไอ
นะฮะน้องไอซ์นะฮะอยู่ในกล้องนี่หน้าขาวมากครับแต่ข้างนอกหน้าลายมากครับ <laughs> โอ้นะฮะตอนนี้ศึกษาเรียนอยู่ที่
โรงเรียนสายปัญญา
สายพัญญานะฮะเห็นดูคลิปพี่แจ็คมาพอสมควรคลิปเจาะสะดือนะฮะ แล้วแต่ละคลิปบอกว่าไม่เจ็บ นะฮะวันนี้น้อง อะไรนะ
ไอ
น้องไอซ์นะฮะแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งชื่ออะไร ฮะ
ชื่อฟ้าใสค่ะ
น้องปลาใส
ฟ้าใสค่ะ
ฟองฟ้าใสนะฮะครับน้องฟ้าใสนะฮะ กับน้องไอซ์นะฮะเคยดูคลิปพี่แจ็คมาพอสมควรบอกว่าไม่เจ็บสักคลิปเลยนะฮะเดี๋ยวเจอกับตัวเองแล้ววันนี้นะฮะว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะนะฮะ ตามเธอมาครับนะฮะ กับสาวน้อยหน้าหวานคนนี้ครับนะฮะน้องไอซ์ครับนะฮะเจาะสะดือกับร้าน Jack Dorson ครับนะฮะครับ
โอ้เดี๋ยว
นะครับ เธอบอกว่าเธอกลัวมากฮะตอนนี้ขาสั่นหรือยังสั่นแล้วนะฮะอันนี้ไปติดอะไรมาเนี่ย ฮะ สวยไหม <laughs> รีบไปล้างออกนะฮะนะนะฮะเดี๋ยวมันจะคันนะ <laughs> นะ โรงเรียนสายปัญญามอไหนเนี่ย
มสอง
เอามสองเองเหรอโอ้ยมสองตัวโตจังบางคนมสองมาจอดร้านพี่ตัวกับเปียกเดียวครับนะฮะแล้วก็ไม่อ่านี่โตโตเลยนะพวกเราเนี่ยฮะ
โอ้ย
มสองทั้งคู่ป่ะ เรามอะไรมห้าแล้วเหรอโอเคครับนะเอาไม่ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงไม่ต้องไว้ไม่ต้องไว้นี่มองชื่อแจ็ค ดอสันไม่ต้องมามองเข็มพี่มองนี่ เอานะฮะเธอจะมามองทำไมแล้วบอกกลัวกลัวนะฮะ เอาไม่เจ็บนะบอกว่าไม่เจ็บก็ไม่เจ็บสิฮะผ่อนคลายนะครับ
จ้า
อย่าเกรงนะฮะแค่นี้เองจบแล้วครับน้องไอซ์นะฮะครับนะนี่ครับนะ
อืมได้ได้ ซื้อใส่หรือว่าไง
นี่มันจะไปเจ็บได้ไงครับนะฮะ อืมเห็นไหม
เดี๋ยวหยิบให้นะ
จริงๆเลยจริงๆเลย
รอแป๊บหนึ่ง
นะฮะครับนะฮะแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะฮะพี่จอดสะดือยังครับนะฮะแป๊บเดียวนะเดี๋ยวซื้อใส่เดี๋ยวหาให้เลยครับนะ ก็แค่นี้เองนะฮะข้อห้ามคือเหมือนกันในคลิปนะฮะคืออย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกตรงนี้เกี่ยวได้กระแทกได้นะฮะ การอยู่การกินกินได้ทุกอย่างฮะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะฮะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือนะฮะถ้าเรากระแทกเมื่อไหร่ก็จะอักเสบไม่หายเลยนะครับนะฮะสวยงามครับนะขอกล้องจับสะดือให้สวยถือด้วยครับนะเยี่ยมมากนะแล้วก็ให้เพื่อนดู นะฮะสวยนะนะฮะสมกับผิวพรรณเธอฮะขาวนะครับนะไอ้จ๋านะฮะเสร็จกันแล้วครับนะฮะไปยิ้มใส่กล้องหวานๆเลยฮะ ไหวไหมเจ็บไหม นานเห็นไหมไม่ค่อยมากฮะนิดเดียวเนาะนะฮะทำนานหวานจะอ้อยอีกครับเอานะค่อยๆใส่เจงยิ้มหวานๆนะ โอเคครับนะฮะสวัสดีครับนะฮะน้อง น้องออยนะครับที่แปลว่าน้ำมัน ใช่ไหมฮะ เอครับนะฮะ เดินทางมาจากไหนนะ บางขุนพรหม นะฮะครับนะฮะดูพี่แจ็คมาเยอะแล้วนะฮะวันนี้ตั้งใจมาหาโดยเฉพาะเลยใช่ไหม มาถึงมาถามว่าพี่แจ็คดอสั้นใช่ไหมฮะได้ป่ะนะฮะเราคิดว่าพี่สั้นหรือยาว นะฮะครับไม่บอกกันแล้วกันเนาะนะครับโอเควันนี้มีเป้าหมายคือทั้งหมดนะฮะ ฝั่งนี้นะฮะอันนี้พี่ใส่ให้แล้วตัวหนึ่งครับนะฮะเพิ่มอีกสองนะฮะเป็นสามนะครับฝั่งนี้เพิ่มอีกสามเป็นสี่นะครับนะฮะก็คือทั้งหมดหกรูมีรวมเจาะสะดือด้วยนะฮะเลือกมาแล้วใช่ไหม โอเคนะฮะเราพร้อมนะฮะเราไม่คุยกันเยอะนะฮะเห็นหน้าตาพี่แล้วหล่อนะครับนะพี่สรุปกับตัวเองอย่างนี้นะฮะ หล่อไหม หล่อนะโอเคนะ <laughs> โอเค สบายใจไหมฮะมาที่นี่ มากับใครเนี่ยมากับใคร คนเดียวนะฮะกลับคนเดียวนะอย่ากลับหลายคนนะฮะเดี๋ยวเขาลงทางกันโอเคฮะอ้าวตามมาครับนะฮะน้องอ้อยนะฮะ ตับก่อนเพราะว่าต้องตับ ครับ ผ่อนคลายนะครับนะฮะ เจ็บนิดนึงครับนะฮะเหมือนกับเราโดนเปิดซิงนะฮะ อืมนึกถึงแล้วสิ นะฮะ ใช่ไหมเหมือนไหม อันนี้ยังไม่ยังไม่เปิดซิงใช่ไหม ซิงหรือไม่ซิง อ่าโอเคไม่ตอบดีกว่าครับนะฮะมันอยู่ในใจลึกๆครับนะฮะบางครั้งอาจจะพลาดพลั้งนะกับจักรยานยนต์นะ โอเคอ้าวต่อเลยครับนะฮะ เราจะถามความรู้สึกกันดีกว่านะฮะไม่ถามเรื่องสิ่งละถามว่าเจ็บไหม นิดหนึ่งโอเคอย่างนี้ชื่นใจครับนะฮะอ้าวดูครับ สวยนะฮะนะถูกใจนะครับฝั่งนี้ครบแล้วนะนะครับนะฮะเราจะทำงานกันอย่างรวดเร็วครับนะฮะ ไม่จะไม่คุยมากนะฮะนะคุยแค่สองชั่วโมงพอ โอเคเดี๋ยวกลับไปฟังเพลงพี่ด้วยนะขอทดแทนพระคุณพ่อนะฮะน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับนะฮะฟังเพลงพี่แจ็คด้วยนะครับ
ฟังแล้ว
เอาฟังกันเหรอเพราะไหม
ก็ฟังได้ครึ่งหนึ่ง
โอ้ยตายชิบหายแล้วอีกครึ่งหนึ่งฟังปีหน้าใช่ไหมโอเคฮะดีใจดีใจฮะโอ้ยฟังเพลงพี่แจ็คครึ่งเดียวนะฮะฟังให้จบครับความหมายดีนะฮะแต่งให้กับพ่อหลวงนะครับนะฮะครับ แต่งถวายท่านนะครับนะฮะ ชุดหน้าก็มีอีกเพลงครับนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เพลงพ่อหลวงละเพลงส่วนตัวขอไปนะครับนะ อันนี้ถ้าถามว่าตรงกลางไหมยังไม่ตรงกลางนะนะฮะมันชิดในไปนิดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ช่างมันเนาะนะครับเอานั่งตรงๆครับนะฮะ ดูกระจกครับ นะฮะดูกระจกตรงที่พี่จะเจาะให้นะนะดูเสร็จแล้วยิ้มหวานๆด้วย ครับกระจกวางไว้ครับนะฮะไม่ดูแล้วนะครับ โอเคครับนะ ต่อครับนะฮะ ขอไฟนะครับ ครับสวยงามครับนะฮะ อ่ะกระจกดูอีกทีหนึ่งนะฮะ สวยงามนะฮะถูกใจนะนะฮะถ้าไม่ถูกใจไปฟ้องใครรู้ไหมผู้ใหญ่บ้านอ่ะแถวบางขุนพรหมนะนะฮะ รู้จักผู้ใหญ่บ้านบางขุนพรหมไหมข่าวจะบ่ายแล้วยุ่งละงานนี้ ข้างบนอีกตัวนะนะครับนะฮะครับนะ ข้างบนเราจะเจาะกันตรงไหนรู้ไหมนะฮะอ่ะจับกระจกดูครับนะฮะ อ่าตรงหางตาเรานะครับ ตรงนี้นะนะฮะถ้าเจาะต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้ไม่สวยละสูงกว่านี้ก็ไม่ได้นะโอเคครับอ่ะลงไป ครับขอไฟนะครับ โอเค นะ
ร้านนี้นะหกสิบห้าบาท เก่งมาก เก่งไว้
อ้าวดูครับนะฮะสวยเวอร์นะฮะ ครับ สวยมากเลยครับนะฮะไม่ใช่คนนะครับหูนะ ก็ในเมื่อพี่เจาะสวยแล้วนะฮะสิ่งที่น้องออยจะทำได้ก็คือรักษามันให้ดีแล้วก็ซื้อใส่ซื้อใส่ซื้อใส่นะซื้อเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่นะฮะนะอย่าให้ตันนะครับพยายามนะครับนะฮะ ต่อไปเป็นสะดือนะฮะลุกขึ้นครับ ตัวนี้ป่ะ โอ้โหวันนี้มาจัดหนักเว้ยนะฮะ อ้าวนะฮะเราสวยจัดต้อง นั่งตัวต่ำครับนะฮะ ได้ไงนั่งตัวนี้ไปนะฮะครับนะฮะ อ่ะมาต่อครับนะโอเคนะฮะ สะดือนะนะฮะ เดี๋ยวพี่จะทำนายสะดือของน้องออยนะฮะว่าจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนจับนี่อย่าจับบับบับฮะ
ท นายพอนะคะไม่ต้องประจาน
อ๋อไม่ไม่วิจารณ์ครับไม่วิจารณ์อ๋อกลัวว่าพี่ว่าสะดือดำใช่ไหมนี่ดูคลิปมาจนชินเลยใช่ไหมฮะนะครับอ๋อโอ้ยนะฮะไม่วิจารณ์ฮะโอ้ไม่วิจารณ์ก็ไม่วิจารณ์ ให้วิจารณ์ไหมไม่วิจารณ์นะครับนะฮะครับนะโอเค เอาจารย์กลับละโอเคนะฮะเอายืนยืนขาตรงฮะขาโก่งหรือครับเบี้ยวดีกว่าโอเคนะฮะ เอายืนโอเคนะฮะสะดือของน้องออยนะฮะขอทำนายว่าไม่เจ็บครับนะฮะเอามือออกมาจับตรงนี้นะฮะ จับตรงนี้นะฮะนะครับ ต่อไปเลยครับ โอเคนะฮะเธอเลือกตัวสวยมานะฮะฉะนั้นพี่แจ็คต้องเจาะตัวสวยๆให้เลยอย่างสวยๆให้เลยนะครับนะฮะ ครับนะฮะผ่อนคลายนะครับน้องออยมองที่ป้ายชื่อ Jack Dorson นะครับอย่ามามอง อุปกรณ์พี่แจ็คนะฮะ เดี๋ยวเราจะตกใจเข็มใหญ่ๆนะครับนะ ครับเอามือออกไปข้างๆนะฮะครับนะฮะ แหมที่เจาะสะดือที่หายใจฟืดฟาดเลยนะเจาะหูนี่ชิลมากนะเธอนี่นะฮะก็พี่ทำนายแล้วไงว่าไม่เจ็บนะฮะแสดงว่าน้องออยก็ไม่เจ็บจริงๆนะฮะ ผ่อนคลายครับนะฮะครับนะฮะ ครับนะฮะขอกล้องชัดๆเลยครับนะฮะ กับสาวสวยบางขุนนนท์คนนี้ครับน้องออยนะฮะเขาจะเป็นตัวเงินตัวทองให้พี่ครับคนนี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันเลยฮะสดๆร้อนๆครับว่าเธอเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะ แต่ดูโดยรวมนะฮะสะดือเธอเจาะแล้วไม่เจ็บแล้วก็ที่สำคัญคือเจาะแล้วเจาะง่ายนะฮะ ครับ ข้อห้ามในการเจาะสะดือนะฮะอย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะครับนะฮะ ครับข้างล่างกระแทกได้ไหม ได้นะครับนะฮะ การอยู่การกินยังคงกินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบ กินได้เลยนะฮะนะครับนะฮะครับ ครับ ฉีดน้ำยาเสร็จก็จะกลับบ้านนะฮะนะเดี๋ยวเรามาดูว่านะฮะเดี๋ยวให้กล้องเขาจับความสวยงามของสะดือหน่อยฮะหันมาทางนี้หน่อยโอเคนะฮะสวยงามเลยนะฮะ ครับนะฮะ น้องออยจ๋า พี่แจ็คถามนะครับว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหน เอ้ยสุดยอดสุดยอดนะฮะแต่ขอวิจารณ์นะฮะนี่มันป่าละเมาะดีกว่ามัน โอเค แหมมันต้องปีบ้างสิฮะโอเคเนาะนะสวยงามครับไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวพี่แจ็คจะประกบจะให้นะฮะครับอ่ะไม่เจ็บนะฮะบ๊ายบายครับนะฮะบ๊ายบายยิ้มยิ้มโอเคครับนะ